นะครับอยอดวิธีหนึ่งเดียวนะครับที่จะทําให้หาแต้มแอปเปิลเกตได้เร็วๆนะครับดูอย่างของผมนะครับเมื่อวานที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับก็ยังมีแค่12,000 0 0แต้มอยู่เลยนะครับและตอนนี้ก็มีถึง22,000แล้วนะครับขึ้นมาตั้ง10,000นะครับก็สำหรับใครที่รู้แล้วขออภัยด้วยนะครับเพราะวิธีนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วทุกคนอนะ แต่แค่ไม่ไม,ไม่ไม่ทำเท่านั้นเองนะครับคือหนึ่งเดียวคือของวิธีนี้ก็คือชวนเพื่อนนะครับอ่านี่ครับอ่ก็รู้กันแล้วใช่ไหมบางคนอานว่าโอ้โหโพสเฟสส่งไปในไลน์ก็ไม่เห็นเพื่อนมาสมัครต่อเลยอส่วนใหญ่ถ้าโพสทางนั้นก็ไม่ค่อยมาสมัครต่อนะครับก็ต้องแบบเขียนบล็อกหรือไม่ก็แบบ เขียนเว็บไปเลยนะครับหรือไม่ก็ดีที่สุดนะครับแบบง่ายๆเลยนะครับก็ทําคลิปลง YouTube แบบนี้นะครับถ้าขยันทํานะครับแล้ววันที่เราจะได้วันละพันนะครับก็จะมาหาเราเองนะครับแต่มันก็ไม่ได้ตลอดอะครับบางวันก็ได้ไม่ถึงมลพันนะบางวันผมก็ได้แค่ห้าพันแต้มต่อวันนะครับแต่นี้ผมได้ถึงหนึ่งหมื่นแต้มต่อวันแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับนี่เห็นไหมครับมาอีกแล้วนะครับข้างบนการแจ้งเตือนข้างบนนะครับอนวผมจะลองเปลี่ยนไปอ้าวยังไม่มาเว้ย๋อนี่มาแล้วครับมาแล้วอ้าวมาอีกแล้วนะครับมาเห็นไหมครับแป๊บเดียวก็เด้งแป๊บเดียวก็เด้งนะครับอย่างนี้ก็ถึงนะครับภายใน24ชั่วโมงได้เป็นหมื่นแต้มนะครับอ่าก็อ้าวเหมือนเน็ตชานะครับมันจะขึ้นศูนย์ต้องปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปพัคเกตนะครับก็ไปโหลดได้จากลิงก์ด้านล่างครับมันก็จะได้ไปฟรีๆสี่สิบบาทนะครับหรือสี่รอยแต้มนะครับนี่เห็นไหมครับมาแล้วนี่ผมสะสมไปทั้งหมดแล้ว4่0 0ี่พันเฮ้ยสี่หมื่นนะครับสี่หมื่นสองพันแต้มนะครับขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับพอดีลมแรงนะครับที่บ้านอ่าแล้วก็ผมแลกไปแล้วนะครับสองพันบาทนะครับหรือสองหมืนแต้มนะครับนี่ครับแต้มที่ใช้งานแล้วนะครับข้างล่างนี่ก็ ดูนะครับมันแลกแล้วได้เงินจริงนะครับมันเข้าวอลเลตนะครับดูประวัติการทํารายการนะครับแลกไวแล้วสองพันบาทนะครับก็มีวันนี้นะครับที่ได้เยอะมากผมหาแค่สองวันเองนะครับก็ได้ถึงสองหมื่นสองนะครับโหถือว่าคุ้มมากจริงๆครับแบบนี้ก็ช่วยกันโหลดก่อนหน่อยนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดซ u b s c r i b e เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ